ถึงแล้วครับข้างหน้าบ้านป่าป่ากำป่ากำ สักอย่างอ่ะ ออกเสียงไม่ถูกแต่รู้ว่าสวย อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านพี่ดูไม่ได้จ้ะ <laughs> หนูดูข้างหน้าก่อนไหม <laughs> โอ้ย อ่าอย่างนี้พอได้อยู่โอเค ขอจอดดูแป๊บนึงเนาะ อืมสวยอ่ะอันนี้โรงเรียนนี่เนาะใช่ไหม
นะ ทำไมไม่จอดตรงกลางหน่อยอ่ะ
มัน
อืม
หนูอย่าอย่าโยกซ้ายสิ
ก็มันกลัว
ดูดูทางนี้ดิเอากลัวอะไรเรา ต้องกลัวตั้งแต่ทางเข้าแล้วไม่ใช่มากลัวตรงนี้
ไม่ใช่มันใกล้ที่มันใกล้นั้นไปอ่ะ
นี่อัดวิดีโออยู่ โน่นโน่นโน่นโรงเรียน หนูก็ดูไกลๆดิไปดูนี่ดิ
ดูไกลๆแต่มันเป็นข้างล่างมันเต็มนั้นแล้วอ่ะ
คนเราต้องคนเราต้องมองไกลๆ <laughs>